เราเจอเขาเขาบอลเขาบอลเขาเป็นเป็นเป็นบอลระบบ แล้วเกียรติเราเราอาชีพอยู่ละ ไม่ว่ากันถ้าเราเล่นเข้าระบบ เราเล่นเป็นทีม เรายืน วันวันว่าวันที่เราเล่นเหนือเรา เราเราเราไทย
สวัสดีครับ ผมมงคลสุขมามรนะครับ ประธานสโมสรเชียงใหม่โค้ชชิ่งฟุตบอลคลับนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสโมสรนะครับ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับ ในพื้นที่ให้ดำเนินการในเรื่องฟุตบอลนะครับ ที่ชอบที่รักในอาชีพฟุตบอลนะครับ เพื่อส่งเสริมในลีกให้สูงต่อไปนะครับ สโมสรเชียงใหม่โค้ชชิ่งนะครับ มีการรวมตัวมาได้ประมาณสักสองเดือนแล้วฮะคัดเลือกนักฟุตบอลทั่วไปนะครับ ตั้งแต่รุ่นอายุ ยู สิบสี่ ยู สิบหก และก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ในตัวนักเตะของเรานะครับ มีครูมาจากบนดอยอมก๋อยนะครับ รับราชการครูนะฮะ ถึงจะไม่ได้ลงมาซ้อมกับเราทุกวันแต่ได้วิ่งที่บนดอยนะครับ วันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลทุกวันนะครับ แล้วก็มีพวกพนักงานนะครับ พนักงานบริษัท พนักงานยกของนะครับ ขับรถแกร็บฟู้ดนะครับ ฟู้ดแพนด้า มีทุกอาชีพนะครับ ส่วนมากจะเป็นทำงานบริษัทกันส่วนมากนะครับ จะมีเด็กนักศึกษา เด็กนักเรียนที่มีความสามารถแล้วก็ดึงตัวเข้ามาช่วยกันในสโมสรของเราครับ ณ วันนี้นะฮะไอก็มีแมวมองจากสโมสรจากไทยลีกสาม ไทยลีกสองนะครับ มาทาบทามน้องๆนะครับ ที่มีความสามารถโดดเด่นนะครับในทีมครับ ประมาณสามคนแล้วนะฮะ แต่ถ้าอนาคตของเด็กนะครับ ในทีมที่จะก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เราก็จะผลักดันน้องๆทุกคนต่อไปครับ การทำทีมฟุตบอลนะครับ ผมจากความรู้สึกเราเป็นเด็กบ้านนอกมาก่อนครับ ผมเป็นนักฟุตบอลมาก่อน แต่เราบ้านเราอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัด เราไม่มีโอกาสที่จะมาเล่นในแมตช์ใหญ่ๆในตัวจังหวัดได้เลยครับ แต่เรามีความรักฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมเลยคิดอยากจะสร้างตรงนี้ขึ้นมาครับ เพื่อพัฒนาเด็กที่ขาดโอกาสเหมือนเราตอนเด็กครับผม
ครับก็สวัสดีครับผมนายศิษณุเลิศฤดีนะครับหรือว่าคุณนุนะครับเนาะผมบรรจุอยู่ที่อ่าโรงเรียนแม่โถวิทยาคมนะครับอ่าความที่อยากผมอยากจะเล่นฟุตบอลครับผมก็เลยอ่ ถามเพื่อนนะครับ เพื่อนตอนแรกเพื่อนผมชวนก่อนครับ เพื่อนก็คืออ่าครูอาร์มอ่าครูอาร์มเป็นเพื่อนของผมก็ชวนผมให้เข้ามาทดสอบกับทีมนี้ครับอ่าผมอ่าอยู่จากดอยแม่โถนะครับ แล้วก็ลงมาซ้อมทุกอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับอ่าแรงบันดาลใจที่ผมอยากจะมานะครับ เพราะ ตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลนะครับ อ่าถึงมีก็เวทีไม่เปิดกว้างขนาดนี้นะครับ ผมก็เลย อ่าดิ้นรนทุกอย่างนะครับอ่าตอนนี้ถึงแม้ว่าผมอายุจะเยอะแล้วนะครับ ก็ อ่าก็มีความฝันอยากจะเล่นอ่าฟุตบอลอาชีพสักครั้งหนึ่งครับ ก็เลยก็ขอขอบคุณท่านประธานนะครับอ่าที่ให้โอกาสผมนะครับ ให้ผมได้มายืนอยู่จุดนี้ครับผมครับขอบคุณครับครับ อ่าที่มาของคำว่าอ่าหยุดทำนานี่นะครับผมอ่าผมครับเป็นคนบนดอยนะครับพื้นเพของผมก็คือการทำนา นะครับอ่าทุกอ่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกผมก็จะพ่อแม่ผมจะทำนา นะครับ ผมก็เลยต้องขอนะครับขอท่านประธานนะครับ ขอโค้ชอ่าขอหลายๆท่านนะครับ เพื่อที่จะหยุด นะครับอ่าหยุดซ้อมหยุดลงทีมเพื่อที่จะอ่าทำนานะครับ ช่วยเหลือทางบ้าน นะครับอ่าถ้าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ผมก็อย่างเช่นวันนี้อ่าผมก็ลงมาซ้อมตามปกติครับผมอ่านะครับ อ่า ความที่ผมอยากจะมาเล่นนะครับ ผมก็อ่าชื่นชอบนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ ในทีมของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือไมเคิลโอเว่น นะครับอ่าอดีตตำนานแล้วนะครับอ่าผมมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นให้ได้เหมือนไมเคิลโอเว่น นะครับ